你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับเราชื่อบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชาจงเหวินภาษาจีนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะคาบนี้เราซื้อก็จะมาทบทวนคำศัพท์ตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 4 นะคะ และเราซื้อก็จะมีการให้หนูได้ฝึกพูดภาษาจีนด้วยนะคะทำไมเราซื้อให้หนูได้พูดภาษาจีนเพื่อที่จะว่าให้หนู ได้อะไรคะได้คุ้นเคยกับภาษาจีนแล้วก็กล้าพูดกล้าออกเสียงนะคะบทแรกของเราก็คือบทอะไรคะซานเหินเกาซานเหินเกาก็คือภูเขาสูงมากใช่ไหมคะซานภูเขาเหินมากแล้วก็เกาที่แปลว่าสูงนะคะ ต่อไปแล้วก็อะไรคะมีเขาบอกว่าก้อนเมฆขาวมากใช่ไหมคะก็คือป๋ายวินใช่ไหมคะป๋ายวินก็คือก้อนเมฆก้อนเมฆสีอะไรคะสีขาวนั่นเองนะคะเหินเหมยก็คือสวยมากนั่นเองนะคะป๋ายวินเหินเหมยก็คือก้อนเมฆสวยมากนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่3ก็คือเกี่ยวกับเขออ้ายน่ารักนะคะก็คือเสียวเหนียวเขินเขออ้ายนั่นเองนะคะก็คือนกนั่นเองลูกนกน่ารักมากเลยนะคะ จากนั้นก็จะมีชานจูมังคุดนั่นเองนะคะก็คือชานจูเหินหาวชื่อก็คือมังคุดเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ต่อมาตามด้วยบทที่2ของเรานะคะบทที่2ของเราก็คือเกี่ยวกับการหิวใช่ไหมคะเออปูเออนั่นเองนะคะหิวหรือไม่หิวนั่นเองนะคะ ทีนี้เราซื้อก็ได้ยกตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับคำว่าอะไรคะก็คือมีการชื่อกินนะคะแล้วก็เฮอดื่มใช่ไหมคะคำแรกที่เราซื้อได้สอนไปก็คือผิงกัวที่แปลว่าแอปเปิลนั่นเองนะคะแล้วก็คำว่าชื่อที่แปลว่ากินจากนั้นเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวก็จะเป็นบะหมี่แล้วก็ชื่อผิงกัวเป็นการอะไรคะกินอะไรกินอะไรคะกินแอปเปิลนั่นเองนะคะแล้วก็ชื่อหมี่ฟ่านเป็นการกินข้าวสวยนะคะหรือว่ากินข้าวแล้วก็ชื่อเมี่ยนเถียวเป็นการกินนะคะ กินบะหมี่ทีนี้เราซื้อถามหนูว่าหนีชื่อฟ่านแล้วมากินข้าวหรือยังคะเราชื่อหายเหมยชื่อฟ่านเราซื้อยังไม่ได้กินนะคะหนีชื่อฟ่านแล้วมา กินข้าวหรือยังคะต่อไปเฮอเป็นการดื่มนะคะดื่มน้ำเราดื่มอะไรบ้างเฮอสุยก็คือดื่มอะไรคะดื่มน้ำแล้วก็เฮอเขินเลอก็คือดื่มอะไรคะโค้กนั่นเองแล้วก็นิ้วนายดื่มนมนะคะเฮอสุยนี่ นี่เฮอสุยเลยมาตื่นมาหนูดื่มน้ำหรือยังคะเราชื่อเฮอเลอเราชื่อดื่มแล้วนะคะเฮอนิ้วนายก็คือการดื่มนมเฮอเขินเลอดื่มโค้กนั่นเองนะคะแต่ดื่มมากไม่ดีนะเขินเลอนะคะทำให้นะคะสุขภาพไม่ดีนะอย่าดื่มเยอะ ต่อไปบทที่3ก็คือ你去哪里เธอจะไปไหนหรือว่าเธอจะไปที่ไหนนั่นเองนะคะ你去哪里我去食堂吃饭ฉันจะไปกินข้าวที่โรงอาหารนะคะ ทีนี้บทนี้นะคะก็มีคำว่า你是谁你是谁เธอเป็นใครคุณเป็นใครอย่างเช่น你是谁我是老师ฉันเป็นคุณครูเราซื้อถามหนูต่ออีกว่า你是谁หนูก็ตอบว่า我是学生ฉันเป็นนักเรียนนะคะ是谁เป็นใครนะคะ จากนั้นก็อะไรคะ你是谁ใช่ไหมคะหนูก็ตอบว่า我是同学同学ก็คืออะไรคะ同学เป็นเพื่อนนักเรียนหรือเพื่อนร่วมห้องนั่นเองนะคะ我是同学ทุกคนต้องมีเพื่อนร่วมห้องเพื่อนในชั้นเรียนเดียวกันนะคะ我ฉัน是เป็น同学เพื่อนร่วมห้องหรือเพื่อนเป็นเพื่อนนักเรียนนะจ๊ะ ต่อไป你去哪里อันนี้เราซื้อได้เกริ่นไปแล้วก็คือเธอจะไปไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า我去书店书店ก็คือเป็นร้าน ขายหนังสือคำว่า书店แปลว่าอะไรคะขายหนังสือนั่นเอง书แปลว่าหนังสือ แล้วก็เตี้ยนแปลว่าร้านค้านะคะ我去书店ร้านขายหนังสือนั่นเองนะคะ ทีนี้บทที่4ของเรานะคะเพิ่งเรียนจบไปก็คือ这是我的笔นะคะ这是我的笔笔เป็นปากกานะคะแต่ถ้าเชียนปีเชียนปีจะเป็นดินสอนะคะ这是我的笔นี่คือปากกาของฉันนะจ๊ะ บทนี้ก็จะมีคำว่าปีนะคะปีที่แปลว่าปากกาทีนี้เราจะบอกว่า谁的笔谁的笔ก็คือ ปากกาของใครคะ มีปากกาของใครบ้าง我的笔ก็ได้นะคะปากกาของฉัน ต่อไปคำที่สองก็คือจั่วจื้อจั่วจื้อก็คือโต๊ะนั่นเองนะคะจั่วจื้อโต๊ะ ทีนี้เขาถามว่า这是我的桌子นี่คือโต๊ะของใคร จั่วจื้อโต๊ะของใคร แล้วก็จะมีอะไรคะ这是我อะไรคะ这是我的椅子นี่คืออะไรคะโต๊ะของฉันเก้าอี้ของฉันนะคะ椅子เป็นเก้าอี้这是我的椅子นี่คือเก้าอี้ของฉัน จากนั้นก็จะเป็น学学ก็คือการเรียน学中文เรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตอนนี้你们现在学中文ตอนนี้พวกหนูกำลังเรียนภาษาจีนนะคะ学中文学中文เสร็จหนูอาจจะเรียนภาษาไทย ภาษาไทยก็คือจงเหวินนั่นเองนะคะ学中文เรียนภาษาไทย学中文ขอโทษ对不起学中文เรียนภาษาจีนแต่ถ้า学泰文泰文泰文เป็นภาษาไทยนะคะจงเหวินภาษาจีนไทเหวินภาษาไทยจงเหวินภาษาจีนนะคะจงเหวินชูเป็นหนังสือภาษาจีนนะคะชูเมื่อกี้เราเรียนผ่านมาแล้วก็คือหนังสือจงเหวินชูเป็นหนังสือภาษาจีนแต่ถ้าหนังสือภาษาไทยก็คือไทเหวินชูไทเหวินชูหนังสือภาษาไทยนะคะ ทีนี้นะคะเตอการใช้เตอวันนี้เราซื้อจะให้หนูพูดการใช้เตอเตอก็คือของแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ อย่างเช่น我的妈妈แม่ของฉัน我的学校โรงเรียนของฉัน谁的家谁的家谁的家ก็คือบ้านของใครนะคะ บ้านนี้เป็นของใคร我的书我的书หนังสือของฉัน我的书หนังสือของฉันนะคะแต่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ก็คือของทีนี้เราซื้อให้หนูอ่านออกเสียงการใช้เตอโดยการที่ให้หนูอะไรคะพูดเกี่ยวกับการเตออย่างเช่น我的妈妈แม่ของฉัน我的书หนังสือของฉัน我的笔ปากกาของฉัน我的桌子โต๊ะของฉันนะคะ อย่างน้อย 3 คำขึ้นไปนะคะ ให้หนูอัดคลิปนะคะ อธิบาย พูดเกี่ยวกันใช้เตอนะคะ อย่างเช่น อัดคลิปนะคะ แล้วก็นี้ห่าวหวอเจี้ยวตามด้วยชื่อของหนู อย่างเช่นหนูชื่อ น้องซันใช่ไหม หนูก็บอกว่านี้ห่าวหวอเจี้ยวซัน วอเตอร์อะไรคะวอเตอร์ปี ปากกาของฉันวอเตอร์เชียนปี ดินสอของฉันวอเตอร์ชู หนังสือของฉันวอเตอร์มาม่าแม่ของฉันวอเตอร์จัวจื้อ โต๊ะของฉันนะคะ อย่างน้อย 3 คำขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นการบ้านนะคะ ให้หนูอัดคลิปและพูดเกี่ยวกับการใช้เตอนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เหล่าซื้อก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ให้หนู ไปอัดคลิปนะคะ 3 คำขึ้นไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายใจเจียนค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับบทที่ 5 ของเรานะคะ บ๊ายบายใจเจียนค่ะ